คิดถึงแม่ไหม
คิดถึง ก็ นานแล้วนะ
ครับ
ถามว่าวันแม่เราก็คิดถึงเขาเราก็นึกถึงเขาตลอด เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปไหว้แม่อยู่แล้วเพราะเราไม่มีแม่ให้ไหว้ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะพี่นะ ไม่ได้เจอกัน ก็มีคิดถึงเขาบ้าง ถามว่าอยากเจอก็อยากเจอเลยพี่เพราะเราคิดตามหาเขาอยู่แล้วเหมือนกัน
อยากไปหาแม่เร็วๆเลยไหม
ก็ อยากอยู่
ได้พาไปเลย
ได้ครับ
เย็นนี้เลยไหมล่ะ
ไปเย็นนี้เลยครับพี่
ใช่ใครจะไปรู้ว่าอยู่ในจังหวัดเดียวกัน
ได้ครับ
นะ
ครับ
แม่คนหนึ่งจะลืมลูกได้ยังไงนะครับก็เหมือนลูกที่ไม่ลืมแม่นั่นแหละเดี๋ยวเต้ยพาไปหาเองจะได้ไปกอดแม่
ครับ ได้ครับพี่
เนาะ
ได้
พาพี่แบงค์ไปหาคุณแม่กันครับ
คือแม่ก็ต้องทำงานอย่างเงี้ยถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีเงินให้เขากินนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะพ่อเขาก็ ไม่ค่อยได้อะไรกับมากมายกับเรื่องเนี้ย เพราะเขาขับรถบัสอะค่ะ เขาก็เรื่อยๆของเขาอะ มีก็เรามีเป็นหลักนี่แหละคอยซื้อนมคอยหายาให้กินอะไรอย่างเงี้ยเวลาไม่สบายค่ะอยากบอกเขาว่ารักเขานะ รักเสมอ คิดถึงเขาตลอด
ชะตาแกล้งฉันอ่อนล้าเหตุผ่านมาสุดใจฝืนโอ้อดีตช่างคมคืนอยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทางขอเพียงสักครั้งได้พบเธอ
ทางบ้านก็ถามหาเขาก็บอกว่ายังไม่เจอ ก็บอกเขาไปอย่างเงี้ย เขาก็บอกให้พยายามตามก็เลยบอกว่า ตามอยู่ก็ตามทำโทรศัพท์อย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ขึ้นชื่อเขาเลยมันขึ้นชื่อคนอื่น เราก็ไม่รู้จะตามยังไง จะบอกว่าแม่ขอโทษ เพราะแม่ตามหาไม่ถูกไม่รู้ว่าตามหาที่ไหน
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ